ต่อแผง DC Breaker นะครับ นะฮะ คุณผู้ชมครับ ก็มันก็แล้งเนาะ น้ำก็ต้องได้สูบขึ้นมา แต่แดดดีมากครับ แดดบ้านแฝกนะครับ อยู่ทางหนองคูเลยเชียงยืนออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ
บ่ตาย บ่ตายแล้ว บ่ตายแล้ว
อันนี้พ่อใหญ่หนูกวนครับ พ่อใหญ่หนูกวน แกก็อยู่นี่แหละ โอ้ เป็นไง ใช่ โซลาร เซลล์ ไม่กล้าออกแดดครับ มันร้อน
ครับ
เป็นไงพ่อใหญ่หนูกวน
ครับ
สุดยอดไหมเนี่ย
สุดยอดครับ
อ้วนพุ่งไกลขนาด
ดีขนาด
อ้วน <laughs> โอเคไหมลูกพี่
ครับ โอเคครับ
อันนั้นช่างชีพตาเจ้าครับ เมียไล่ออกจากบ้านนะครับ ก็หาที่อยู่อยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรถึงไล่ออก
เพราะกลับเดึกครับ
<laughs> นู้นท่านอาจารย์ลันจวนครับ นุ่นกำลังเก็บกับข้าวอยู่ครับ
โอ้ย เอาแม่ตาวันนี้
ก็เหลือไฟนอนนาบัดนี้
ครับ
เออ
ไป จังหวัดเฮา
เออ เดี๋ยวจะไปต่อชุดไฟนอนนาเนี่ย คุณผู้ชมครับนี่ ก็เป็นไฟ คือใช้ประโยชน์ได้สองแบบเลย สายยางแถมให้พ่อใหญ่นุกวนอยู่ 30 เมตรนะครับ นี่ครับ <laughs> นะครับ ลง น้ำจากนี่แหละครับนี่ มันจำเป็นใช้ โอ้ย บัดนี้จะชุ่มชื่นแล้วเนี่ย มา ท่านอาจารย์ลันจวนมาดู อาจารย์ลันจวนกำลังเดินมา สอนอยู่โรงเรียนบ้านหนองคู
กระฮอกทั้งหลายๆ ตกขาวๆ เต็มอยู่
ครับ โอ้ ถ้ามันชื่นเนาะ อะไรมันก็ขึ้นได้ครับ จะรดตอนไหนก็ได้
อันนี้ก็ยังก็ละยังหอมตะไคร้หอม
เออ ตะไคร้หอมครับ เอ๊ะ ทำไมมันมีต้นแดง โอเคไหมเนี่ย ถามผู้ติดต่อนี่ ดูจาก YouTube นี่
ก็โอเคอยู่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็จะเข้าไปโรงเรียนต่อ
โทรไปบอกลูกชายเบิ่งให้แล้ว เบิ่งให้แม่นำแน่เด้อ
ครับ
เบิ่งเด็กน้อย ป.1 ป.2 เนี่ยครับ
เออ เนี่ยก็ถือว่านะ พอมันมีน้ำใช่ไหมอาจารย์ลันจวน
10 นาที
มีน้ำก็จะมีชีวิตชีวาขึ้นเนาะ นี่ต้นมงต้นไม้ก็จะปลูกได้บัดนี้
มันสิแล้วเนาะ มันบ่มีอันนี้คือว่า
ครับ โอ้ย ไม่หิว เดี๋ยวตกน้ำตกท่า โอ้ มันก็จะลำบากแล้ว แม่น
ทางคนเราก็หิวบ่ได้แล้ว
ครับ มันจำกัด นี่ อันนี้ก็บัว มีปลา ปลาไหลเยอะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวอยู่เถียงนาก็จะ เดี๋ยวช่างเขากำลังจะไปประกอบกล่องต่อไฟให้นะฮะ เสร็จจากนี้เราก็จะไปดูที่ให้หลวงพ่ออยู่วัดสำนักปฏิบัติธรรมบ้านแดงใหญ่ สุดยอดครับ โอเคนะครับผม ท่านอาจารย์ โอเคเนาะ ครับผม ขอบคุณมาก